เทศบาลตำบลวิชิต จัดโครงการสร้างสังคมไม่ทนต่อการทุจริต เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมระแงง เทศบาลตำบลวิชิต โดยนายสมยศวิจักขณาวุธ รองนายกเทศมนตรีตำบลวิชิต เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ สร้างสังคมไม่ทนต่อการทุจริต เพื่อเป็นแนวทางในการมุ่งเน้นให้ความสำคัญ ในกระบวนการปรับสภาพสังคม ให้เกิดภาวะที่ไม่ทนต่อการทุจริต โดยจะเริ่มจากเยาวชนจำนวน ห้าสิบ คน ซึ่งก็จะเป็นกำลังหลักในการพัฒนาชาติบ้านเมืองต่อไปในอนาคต
ก็วันนี้เราได้ทำโครงการไม่ทนต่อทุจริต นะฮะขององค์กรต่างๆ ก็ได้นักเรียนจากโรงเรียนวัดเทพ ได้มาอบรม แล้วก็ได้วิทยากรจากกระทรวงยุติธรรม มาเป็นวิทยากรและทีมงานต่างๆนะเพื่อมาให้เก็บความรู้เพิ่มเติมกับนักเรียนหนูๆน้องๆทั้งหลาย เพื่อจะได้โตโตขึ้นภายในภาคหน้า จะได้ เป็นตัวแทนของภาครัฐคอยสอดส่องการทุจริตต่างๆขององค์กรต่างๆแม้กระทั่ง สอดส่องการทุจริตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สอดส่องการทุจริตองค์การของภาครัฐอะไรต่างๆนะก็เดี๋ยวนี้ก็ทาง ประเทศชาติของเราก็มีการทุจริตมากมายหลายกองก็อยากจะให้ ให้เก็บความรู้ให้กับน้องๆได้สอดส่องดูแลเพื่อ ประเทศชาติไม่ใช่ว่า ของจังหวัดเลยนะของประเทศชาติก็ว่าได้สิ่งไหนที่เป็นการทุจริตบ้างสิ่งไหนไม่เป็นไม่เป็นทุจริตบ้างก็ถ้าหนูๆน้องๆได้มีความรู้เก็บความรู้ในการสอดส่องแล้วก็จะได้ความรู้นี้ไปสอดส่องดูแล้วก็ถ้าหนูๆน้องๆเห็นว่าเป็นการทุจริตก็แจ้ง หน่วยงานต่างๆของภาครัฐบาลนะก็อย่างเช่นก็ตำรวจเอ่ยนะแล้วเรื่องปปชสตงอะไรต่างๆก็คอยสอดส่องตรวจสอบกันอยู่แล้วนะก็อยากให้หนูๆน้องๆเก็บความรู้ก็ ต่างๆให้มากที่สุดแล้วก็ไปเดินดำเนินการชีวิตภายในภาคหน้านะครับ
ค่ะ
นะก็อยากจะให้น้องๆอนาคตข้างหน้าอยากจะให้บ้านเมืองเราเจริญรุ่งเรืองนะ
อา
ถนนหนทางมันก็ได้มาตรฐาน
สำหรับหลักสูตรของกระบวนการการกล่อมเกลาทางสังคมในทุกช่วงวัย โดยจะเริ่มตั้งแต่ปฐมวัย ซึ่งการจัดโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม มีองค์ความรู้ด้านการต่อต้านทุจริต และสามารถพัฒนาเป็นเครือข่ายที่มีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามทุจริตในทุกรูปแบบ ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากสำนักงานยุติธรรมจังหวัดภูเก็ต ได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรผู้บรรยายภายในงาน
สุดท้ายเนี่ยก็ดีใจนะที่เห็นน้องๆเนี่ยที่จะเป็นอนาคตของประเทศชาติต่อไปเนี่ย ประเทศเราจะดีเนี่ยการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็การที่เราที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างเนี่ย มันต้องเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวจะมีคลิปให้ลูกๆดูนะว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงโลกเนี่ยมันต้องเริ่มจากตัวเราเนี่ย มันเริ่มจากอะไรเล็กๆน้อยๆจากตัวเราความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเบื้องต้นเนี่ย มันจะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้น เพราะว่าถ้าลูกถ้าลูกอายุขนาดนี้ ลูกสามารถทำอะไรได้สำเร็จเนี่ย ต่อไปเนี่ยลูกโตขึ้นเนี่ย ลูกก็จะทำสำเร็จไอ้สิ่งที่สำเร็จมันจะยิ่งใหญ่มากขึ้น